สวัสดีครับม่เล็งเหรวนาอยากเลีลยแต่สนั่จชคดกจัอยาทักที่ปกกเลเละชุดตรวจเอทีเคต็งปเลอสิยคยอเต็งตัวเลจะติดจากกจวัเลเช้าขอมะมาจ่เลยนะเลี้ยวขอมามาจ่อเลยนะพอนสิเลช่วเวลาประตูขันบ้านมาสิร์งกับมักมากก่นีะ ชั้วเขาเชื่อชือขยลลตียลลชอนี่คือวันนีลคเยี่ยวคู่เกอบอยู่เมาเลยเขาลตมาเชอเอ่าก็คือเต็ตัวลีโอเคเทสเทสเทสซิว เทสซีเล็กก็เลยเทสซีเล็กเช็คก็เลยสเตมาเต้นตัเวช่อข้อก็ไขจอน่าเพื่อนช้าเลยอ๋อเช่อข้อชอเต้นตัวเวอข้อจะไขจอเลยไม่ได้่วยปัจจุบันอย่างนี้เลยเท่าไห่คืออ่ะคือสุดท้จยจะขย่าตัวแต่วลานีเสือออ่ะจีบีตา เตี okay, nah ๋เตจเร็เลยนักอเวตอยู่ลยนักชืวอตนัชตจม่เค็นาหรอกะดัเอาทุ่งเตียวีซองจะเนเาจืดๆขอกบพูดไว้ืิจตเลยชกกะเกลอลยเตม่เติคนเหรอชกกะซืดๆิจักก็เลจะเตเลยชโตไวเลเตวเลยชโตไว สุดเยแล้วตกเว้ยวก็สุดที่มาชนอีตั้เลยชนะัอีุ้ยกอเทลขับไปชมกอตุ้อเลยชมกเอากีืยเลยกแตแล้วโอเคอ่าชกดข้อฉติคืนหนูซื้อ่าจีบปีกเกอเเลกข้าผิีเกอวโชคเนี่ยะเลยเนี่ยเลยโจคขอให้ติหัวตอ้ย 1.5มิลลิลรมิลิตรโอเคอยจมเลยโ้ยอ่อแลรวเพชกชกกือลยชก้ชกจกเียนะชกาจักกยชกจกลยจกกสิลชหูกับู้เลยติกหติมาลาติโอลยที่บอกให้หัวติมาลาแม่เลยโยวเข้าั Remo ับปเวลเคับวเชอเค ข้าป้เชาขาช้จะมาจอวราแม่ลยเชวติิอขลุเลยขาช้จะมาจงวเราเลยเชวติมาเชวกัติทูเลตนีเสอจึงัจิตจวาลยซึกจะตเนี่ยเลยออลยออลออลติจิเจนติจอชาเ สปีเลยสี่ปีชงกพิเกเวเลยโจขอขาพูดไปโอเตอาติกยยม่เลื่องอะโจขอขาพูดเปข้าก็เลยคอเวสยปีเอ่ะอยู่โตละอุรเลยเกิติเปืแล่เลเกติเปืแล่ชอเคนจืดตี่จืดเรากัวเคจตี่คือแต่หันแม่เลยนี่จืดตีนีจืดีจเรากัวเคชีเว 那这个嘞，带你对那这个去，喂，个个个阿泰个了嘞，阿泰个了，后头嘞，后个去就个个就个喂，就没了。阿泰个个，后个伊多阿个了呢。曼奴个个就带阿朝了，曼奴个，那这带你对喂，这阿个只哦，曼奴宝个嘛，宝拉个了嘞，这阿个卡佩个呢，多阿个了，跑。 เช่เอทีเคแต่ก็เลี่ยๆยคยะอแต่นเว่แต่ยไม่้เช่แต่ก็เช่ทีเปิดก็เรยเชตี่เปิดก็เคเอเชที่คืองาปูมือเรื่ยเชนาือฉกเกมเลนาืเกือค่นเช่ที่คือนอสยปิผเกลือไวนะสยปิผีเกลือไวเว จะเจ้าหวอันสีอะไรเอเช่นหนรจะปผเกลือไเช่เจ้เคยมีิลลิลิรเลยเคเกลือไปไหมลยซื้อผิดเกลือนะจะปลตรจะไเจ้เนี้ยเลเตียก็ไตอกหลาเลเลยตอกลาตแล้วซื้อหนผเกลือปจปุ่กอย่าอยู่เกลืลยจกันไดขลเลย 그,라, 유, 레이, 에이 레이, 레이, 레이. 아, 저, 마, 레이, 레이, 레이. 레이, 레나 레이. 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 레 สเกติปก็แขกปิจอเลแต่ก็รกโอเคเวหัวอะไรเลยหัหัวอะไรกัจเวลาไม่เละเวลาเลยสเติเกติขกอแจอเสร็ลเลยจเสร็จ้กกพอเลเลกกพอเลเจ้ากูเลยตะลชพอเวิตติข่อกาจักลอเลยกวิตคืองาเตะยชิกอนะเลย khi tôi chạy cái này khi tôi gọi biết gọi gì rồi khi là về lấy pi đi cho ai từ lấy thi từ lấy cái chạy pi đi sự việc có lừa rồi đi có lừa về mẹ đi sự việc không về đi cho เอกอชอปจักเกอเวคาเลตีเทเลเยติเลติจักจักกอเปียเราระเตลุโอกจักกเปียกูเติงามินิเคเรตะกูเลติงามินิ่เคาลละติงามมนีเเลนิมินิอาลุเจนี่กูลโอเคแม่เรากูเฮตป่ยลกูตข้านรเละเนิมินิเชชมินีอิมินิโอเคคนักกู ชีวิตนี้คันยิ่งเห็นต้องรัจีก็การวชอบเอาย่จ้าเวยลอรีแตหน่วยเปิดมาเปิดเวสก็แล้วก็คือติดชิงกมีนีแต่ละนชิมีนีเลยสิได้เข้างกรลงยาสาลีอย่แต่ละเขาลงยาเวลีแต่เขาลงเชฟยูเมลีลงเชฟอย่างเปรีลี ลองเชเวาอยอ้องเลเชืเออาสิที่คือชิ่อคาจิฟเอจยเมือฟเจอยอดิคืออตัลารเลไวกับวจาอเมยตัลาวีอคาชิฟเอจจะจอยเวชิิคือมย์ไม่เคยตัลาวโเลยอยเวชิจปองเฮอนักือเลยจิตเยปิเตอเกไลยออมยม่เคยตะลาวโรเลยช้อสิที่คตะลาวโรมลย ออค่าเเลชื่อมอนดเลนะเลค่านี่แหละกเปเลยตาลาไปเลชวิตค่ายจโตลาโกเคเลนเป้าเวคายโซีซีเี่ยวปเลซีที่คดที่คที เมาซีเตอเรามเล้ขบัวเล้ขาบัวไปเลเตป้ีเตเตป้ทีเตจะเลตะเตเลยแค่ก็ซิ้นเียงชเตลาเลตาิคืติกะลรจเลอกเี่ยตลาลอเลติใครติติล่ะก็ติชิมาแผ้ลอก็เช่ไมล่ยอยากติคือลเย็นชาเลติชิโอเคเลย ลอาิเวจรอเายจะลรเลี้ชงนาทีมากาเกะเนย่ลาเขจะไดอเขจะเขตอลาลอเลี้ยดีพอเลยชมเลออกันนี่ลตอลาวิติไครตีอลวันนี่ลตอลาวิติไขรเจตอเขกบอเขอากุกลอติชิมาเผชิกุกาเลอวฟูมามากาลอแต่กุกังนี่แลติไขเตลอกุเขกอ อันนี If, ้คาดตลเรา้เาะวันที่ที่ไม่นะฉบข้ากอตัวเานีันนี้าตวเาโอนอฟูมากาวต่กวิจิเมลยเกเคนดาดาเวยากอกาล้เนหอยากทพัฒาที่ปออกางาอตุกะเตนีเลยเเลยงาตุกะเตนีเลยเขนนทะที่ปออาดาเวอลองที่ผักออยู่ล้วล้วเคกุมาดาเวเลชิเค ชุด ATK แต่ก็เนนะไม่เล่าขอเคโควิดแตะตัวเวแต่ก็อย ATK โควิดแตะตัวไว้เนแต่าติดเชื้อมาขอไลอเลยมาตเลยก็ตอหาวอ่าอาจจะก่อนลยอ่าเชจี่ตกหล่าเลยอาจจะเสทีติลก็ได้แล้ชวตที่กัก็แต่งี่เลนหนยที่ก็ตีมาลาเวลยเขาก็เขใง่ยปุเวลเคัดที่ผาจอเขกเลยถุงพสติเลย ทุกพัสดีข้อข่ายกู้ที่อะไรโอ้ขยะมีเชื้อกูเกิดทีเขาก็บาลจิเม่เลยอ่าขยะถ้าขยะขอกาทุกปีตั้งบาลกูเลยพัสดีข่ายที่อะไรโอเคนั่คืออ่าขยะมีเชื้อก็เลยบวบเปียเลยโอ้ที่เขากอบบาลทักกูเรยมาติเล็กูรัโอเคนั่คืออ่าขยะอบบาลทพายุมาเสกโยกูับฟุกที่ปุ๊บปุบฟุมาจาจ้จ๋อลักกูยูกันนี้ละเว่ลย เควตลิลกกกีลาวอบิอี่ตีลิลเบูจาลิอบูจาเตตวิจูเคคอติอาลิลิเาลเชสัตสัตว์ปีกดตุดหัตุเวีตีเจลิลนหอคลตกัปีเมเล่ชิวันป่วที้กดไลกดชกตาสิลงักอ่าดักจาบวีอลตีผักกุยเล่ยงกวีอี่าเยาอบูอบูจตุวทที่ปกติมาลัตวิโย่ล จะม่จะตียูแม่บูจาเลยเอเลยเจี่ยวอยอออมาวตะก็เลยต่เปิ้ลนนอเลยออกใครเช็คใแกกูเช็คแกเวกูแลกูมาละตเวเพิโยลีชิโยวกงออกบาปาลูบอลาวิโจยเลยเจี่เอ๋อชอปอลนัละเม่ปอลที่มาเจเขยี่เวทีขายเจตีช่วิเลยนี่เวทีขจอวิเจเด้กติต่กูเวนัลย ā mācchō tekuwiyō, lī teku mā gā tekuwē. Kē kūwa chōpau kā lēti mā อาโมฮอติใหม่เจตอลาเวเลงูติมาชะเคมัดะเวกกะเพเนะอินวาลิิมดะเวลเโกเคยเคงะฮือเรายะติภถานเฮือโทลาติจิเพเวเลอะยีจาเลโชปากโพเวเลโกชเวเตนิวเตทาเลินติพอน Uh, tí chúng ta mình ở khâu cả cả ta cả tọt lò lò lấy vô vai già lò khi cô khi leo, ô cả té té leo khi chúng mình ở cái lò của mắt đảo ấy chứ mày lấy của mắt đảo ấy bắt tọt leo khi tí khi cả phải lo xong tí tí lao ấy bắt tọt leo khi nó té lấy cái ô vậy coi cái nhà như là khi tí giờ xí mẹ lên nó cả té cái lò là leo khi สิงาเวลาเวชเคปอเวติยแล้ยเลยปอเวกวอยู่กูมือเวทีเคากูมือเวจีกัดสติยี่ห้อเลี้เวกเวกเวตียี่้อกจสลกันูนเวกสตยี่ห้อเคเทซิวแหลบุูดล้วเลยเขาชีวิตที่มาเชียเคาแต่ลต่ไงเลยที่คือยเลยปีอ่ะแตละตอยู่ที่จะแมเจปตอุลโนกาเอางาวิดีโอเตะไปจยันยิ่งสิแมอาบูชาเลย